สบายดีเด้อพี่น้องซึ่งสิพัด เส้นเฝอพี่น้อง นี่เครื่องเกี่ยมของเรา มี มักเล่นแล้วก็ หัวหอมใหญ่สิ้นหมูแล้วก็ผักกะหล่ำ แล้วก็เส้นเฝอเด้อพี่น้อง ดีใจแล้วพี่น้องฮอตสามพันซับแล้วสะอื่นก็ได้ ขอบมกขอบใจ เอฟ ซี หลายๆคนเด้อ สิมาพัดเส้นเฝอให้ พี่น้องรับชมรับเบิ่งนำกันพี่น้อง อะ กับไข่ตกพี่น้อง ใส่บาทเดียวเลยพี่น้อง เออเด้อพี่น้องลวกแล้วแล้ว เฝอที่เฮาลวกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอาน้ำมันหอยใส่ก่อน น้ำมันหอยกับเบิดพอดีพี่น้องเอ้ย รสดีพี่น้อง น่าสนัวเลิกขนาดเลย อึ่งเห็ด รสดีแล้ว น้ำตาลบ่วงใหญ่ยัง เอาสองบ่วงเลยพี่น้อง ดำๆนี่หมดนะพี่น้องเด้อ ก็จะ แม็กกี้ของเราพี่น้อง พัดเลยแบบนี้ ก็แต่แต่หม้อความ เอาเสื้อมาจับกันด้วยพี่น้อง ก็แต่แต่หม้อความ จะได้หม้อความไม่ได้กินเลยเนาะพี่น้อง บ่ได้ใส่น้ำปลาเด้อเพราะว่ารสดีมันอยากออกเค็มเลยพี่น้อง พัดไปอีกแป๊บหนึ่ง แล้วแล้วจ้าพี่น้องพัดเส้นเฟอของเฮาพี่น้อง
แล้ว ให้เรือของเราเจ็บๆเลยพี่น้องเอ้ย ลุยเลยวะลุยเลยวะ
สบายดีจ้าพี่น้อง
สบายดีจ้ามานี่เดี๋ยวเรากำลังกินเด่นเฟอทำเล็บ ไปกินมากินน้ำน้ำน้องก๊อฟเด้อ แวบแวบแน่แน่
ขอบใจ เอฟ ซี หลายๆเด้อที่กด Subscribe สาวอึ่งให้มันฮอด สามพัน ซับแล้วขอมาขอบใจหลายๆเด้อ
ใจหลายๆทุกคนพี่น้อง
ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย
ดีใจหลายแล้ว
มาเด้อกินคั่วมิคั่วเส้นเฟอพี่น้องหรือพัดใส่กะหล่ำบ่พี่น้องบ่ฮู้เมนูปานใด เคยแต่ก่อนไปอยู่ไทยเคยกินเมนูนี้ก็เลยมาเฮ็ดกินลองเบิ่งพี่น้อง ลืมลืมซื้อมันเลยพี่น้องเอ้ย ฟัดก๋วยเตี๋ยว
ฮึ เราซื้อเราลืมซื้อให้ก๋วยเตี๋ยวอะ
แซ่บ เอาบ่วงตาเอาลูก บ่เอาบ่มึงเล่นบ่เอามึงเล่นไม่เอา
น้ำน้ำ น้ำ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 
มาเด้อพี่น้อง นัวกำลังดีพี่น้อง หาก็ออกมาเตาไผ่ฮ้อนพี่น้อง เส้นนุ่มกำลังดี แซ่บประกับ
บ่แซ่บเลยเจ็บเฟออยู่นี่
หืม
บ่แซ่บเลยเจ็บโตอยู่นี่
บ่แซ่บบ่
อืม
อืมน้องก็ว่าบ่แซ่บพี่น้อง
มาจะเฮ็ดไข่นี่นะ ดีดีพอก็เฮ็ดมันมันก็เลยน้ำแซ่บเลย
อืมประเทศไทยเฮ็ดแซ่บๆเลย
เออ
แม่เฮ็ดบ่แซ่บบ่
อืม
เคยกินอยู่บ่
อืม
หืม เคยกินบ่อยู่ประเทศไทย
มันน่าจะเป็นไทย
ประเทศไทยยังพันได้เหยียบว่าเคยกินละ
น่ะ
อย่าไปลิ้นน้ำป่าน้ำดงเด้อ ให้เหมือนน้องใบบุญ ทึกแม่ยังกัด เข้าห้องหมออยู่ น้องก๊อบนี่ก็ดื้อพี่น้องเอ้ยสะอึ้งกัน เป็นอย่างมากมันยะโอ้ย
ในป่าจะนั่นนะบะ
อืมให้ไปดิ้นนะ ย่านเด้อ
เขาบอกมันเนี่ยนี่บะ
อืม
แล้ววันนี้ป่าจะไรมันคือเดี๋ยวเห็นคนเนาะมันมีหลายคนน่ะที่เขาลงไป แล้วจะเปลี่ยนตัดเฮาหมดแล้ว
อืม
แฮะ แล้วมันนี่แฮะจะเอาบักเล่นให้เฮา
อืม
เห็นได้ได้บักเล่น
กินแล้วบะ
อืม
กินได้ก็กิน กินผักได้มีวิตามินด้วย ครับ รุ่นกูมือเลยพี่น้อง เมื่อใดเด้สิฮอดสามพันนับอยู่ตัวเลข <laughs> ฮอดแล้วก็ดีใจ ฮอดสามพันเออทำ เราคอยเมื่อใดเด้สิฮอดคือเขาเนาะเมื่อใดเด้สิฮอดคือเขาเนาะ ฮอดแล้วก็ดีใจ คนอื่นนานฮอดไวแท้เฮาคือนานฮอดแท้แบบ
พอแล้วไปตายนะ
อืมแบบว่า แม่งมาไปเลี้ยง แซ่บๆพี่น้อง ตักเอา อืมตักอะไร มันตั้งให้มันตั้งให้
ไป
ไปใส่ยินน้ำบ่ แล้วลิ้นพี่น้อง ยินน้ำแม่กินแน่ หืม หาไม้จิ้มแก้วบะ
เออ อืม แหละ อยากกิน ขม มันขมกวก มันขมแล้ว มันขมแน่ขมเลย ขมแน่
อิ่มแล้วครับ คลิปนี้ลาไปก่อนเลยพี่น้อง ขอบมกขอบใจหลายที่กด Subscribe สะอึ่งเด้อ ดีใจหลายพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสะอึ่งแบบนี้ตลอดไปเด้อพี่น้องเด้ออย่าพลาดคลิป ใหม่ๆที่สะอึ่งลงเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ว่าสบายดี